สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือชอทเด็ด กีฬาแชมป์กับผมแชมป์พีรพลครับเมื่อสุดสัปดาห์ที่เพิ่งจะผ่านไปคุณผู้ชมบอลไทยสนุกมากๆมีสี่ทีมที่ลุ้นแชมป์ต้องมาซัดกันคุณผู้ชมครับแชมป์เก่าเมืองทองบุกไปเจอกับฉลามชลชลบุรี เอฟ ซี แล้วก็ บี จี ซึ่งฟอร์มกำลังฮอต เพิ่งรัวคู่แข่งไปหกเม็ด เปิดบ้านเจอกับทางด้านของราชบุรี นอกจากสองคู่นี้ชอทเด็ดบอลไทยมีอะไร จัดไป Number three บางกอกกลาสเจ้าบ้านในชุดเขียวรัวสามบอลจักรพันธ์พรใสปีกทีมชาติไทย ดูดขวาและยิงซ้ายไหลๆ เอเรียล โรดริเกซกองหน้าคอสตาริกายิงเข้าและก็จัดไปขอดีใจท่าถ่ายรูปครับ <laughs> นี่เป็นประตูที่สามในไทยลีกนะครับทำให้เอเรียลเป็นดาวซันโวสูงสุดอันดับสามและก็ บี จี มีโชคครับทัศนพงศ์กองกลางวัยยี่สิบห้าซัดฉลับจบเกมกระต่าย บี จี เชือดมังกรราชบุรี สามสอง เลื่อนขึ้นมาอยู่ที่หก เมืองทองแชมป์เก่าฟอร์มร้อนครับสามนักเตะไทยมุ้ยธีรศิลป์ กอล์ฟอดิศักดิ์ และอุ้มธีรทรจัดไปแชมป์เก่าเมืองทองบุกมาชนะชลบุรี สามศูนย์ เป็นทีมเดียวที่ชนะสี่นัดรวดรั้งจ่าฝูง และอันดับหนึ่งบุรีรัมย์ภูมิใจเสนอเด็กคนนี้ครับสุภโชคสารชาติตัวรุกวัยเพียงสิบแปดเหมาคนเดียวสามประตู ซัดด้วยซ้าย โยกแล้วชิป ล่อบุรีรัมย์บุกชนะลาดกระบัง ห้าหนึ่ง และสุภโชคกลายเป็นนักเตะไทยอายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ที่ยิงแฮตทริกสามประตูในวัยเพียงสิบแปดผ่านไปสี่นัดนะครับเมืองทองนำเป็นจ่าฝูงไล่มาชิดๆติดๆก็คือเชียงรายบุรีรัมย์และก็อุบล